ตรา 9เนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนว่าการดำเนินการครั้งนี้จะต้องไม่เป็นไปเพื่อเอื้อประโยชน์ทางการเมือง งั้นการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ย นะครับเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆไม่ได้มีเหตุผลประการอื่นเลยนะครับนายกรัฐมนตรีพูดมาโดยตลอดแล้วก็โฆษณาชวนเชื่อมาโดยตลอดว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถบริหารกิจการ real estate มามีกำไรเยอะแยะมากมายสามารถที่จะบริหารจัดการ เงินที่จะมาใช้ในโครงการนี้ได้ แต่สุดท้ายก็คือน้ำลายตัวเองตบัดสัตว์ตัวเอง นะออกเงินงบประมาณพรบงบประมาณ500,000 ล้านซึ่งแน่นอนคนที่ต้องมารับใช้ หรือใช้เงินนี้เนี่ย ใช้คืนนะครับก็คือคนไทยทุกคนทั้ง70 ล้านคนไม่ว่าจะยากดีมีจนร่ำรวยหรือยากจน แม้แต่คนที่ไม่เข้าข่ายที่จะได้เงินดิจิทัล 10,000 เนี่ยก็ต้องมาร่วมใช้หนี้ด้วย นะครับอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้น ไอ้ความเป็นนักบริหารมืออาชีพที่โฆษณาชวนเชื่อมาโดยตลอดเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่ โฆษณาชวนเชื่อนะครับหลอกลวงประชาชนมาโดยตลอด กู้เงินขนาดนี้ออกกฎหมายกู้เงินอย่างนี้เนี่ย เด็กอมมือมันก็กู้ได้ ไม่จำเป็นต้องให้เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงระดับโลกระดับประเทศมากู้เงินหรอก นะครับงั้นเรื่องนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญโดยตรงถ้าจะผลักดันกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อกู้เงินนะครับแล้วการที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยเนื่องจากประชาชนคนธรรมดา ยื่นโดยตรงไม่ได้ ซึ่งจะยื่นโดยตรงได้ก็ต้องผ่านอัยการหรือผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเท่านั้น องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงมา กราบเรียนทางท่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเพื่อใช้อำนาจตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญในการที่จะ เสนอเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยว่าการออกพระราชบัญญัติเงินกู้500,000 ล้านเพื่อมาแจก ประชาชนหรือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ย เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 140 หรือไม่ นะครับโดยเฉพาะ ขัดต่อมาตรา 53 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐปี 61 ด้วยครับ ขอบคุณครับ